เมื่อเช้าได้ยินโยมพูดว่า ทำไมผลกรรมมันทำงานช้าเหลือเกินละท่าน คนชั่วยังลอยนวลกันเต็มบ้านเต็มเมือง ผลกรรมมันทำงานช้าเหลือเกินนะท่านเนาะ ก็ขอพูด เรื่องนี้นิดหนึ่งก่อนที่จะได้ฉันเช้า ทุกอย่างมีความสมเหตุสมผล เหมือนกับอาหารที่อยู่ในบาตรนี้ นะก็มีอาหารที่มีทั้งรสชาติเปรี้ยวบ้างเค็มบ้างหวานบ้าง มีความมันบ้างเผ็ดบ้าง เผ็ดเขาก็ยังเผ็ดอยู่อย่างนั้นเอง เพียงแต่อาจจะ บางอย่างอาจจะหวานนำ เช่น ผัดเปรี้ยวหวานที่มีสับปะรดนะก็อาจจะเปรี้ยวนำ แต่ไม่ใช่ไม่มีเผ็ดนะก็มีเผ็ดอยู่ นะแล้วก็มีเค็มด้วยมี มันด้วย เขามีความสมเหตุสมผลอยู่ในในทุกๆอาหารแต่ละชนิด มีเลียงเช้านี้มีเลียงบวบ เลียงบวบเขาก็มีความเผ็ดนำ อาจจะมีเค็มมากลมกล่อมอยู่ แต่ก็มีทุกรสชาติอยู่ นายโยมเขาถามว่าทำไมผลกรรมมันทำงานช้าเหลือเกิน โยมก็คงจะไปดูข่าวนั่นแหละเนาะดูข่าวโน้นข่าวนี้ว่าทำไมคนผิดยังลอยนวลคนผิดยังหน้าชื่นตาบาน ส่วนคนถูกหน้าช้ำตาบวม ก็ต้องพิจารณาตามหลักของความเป็นจริงว่าทุกอย่าง มีความสมเหตุสมผลทุกอย่าง มีระยะเวลา ทุกอย่างยุติธรรม กฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอนั่นแหละถูกต้อง แล้วเมื่อไรฉันจะได้เห็นผลกรรมของมันเสียทีเนี่ยโยมเขาว่างี้ แล้วเมื่อไรจะได้เห็นผลกรรมของไอ้คนพวกนี้เสียที เราก็นึกในใจไปว่า แล้วถ้าเห็นมันจะ มันจะได้อะไร แต่เหมือนโยมโยมก็คงอ่านใจเราออกหรือเปล่า โยมเขาก็คงเดาๆนะพูด แล้วฉันจะสะใจใช่จะสะใจกับไอ้ผลกรรมของไอ้คนพวกนี้ อ๋อเรานึกในใจ สุดท้ายก็ได้แค่ความสะใจ ได้แค่ความสะใจ แล้วมันก็เกิดกรรมใหม่กับคนที่ไปสะใจในผลกรรมของคนที่เขาสร้างกรรมชั่ว คนที่เขาสร้างกรรมชั่วแล้วเขายังลอยนวลผลกรรมยังไม่แสดงผลเสียที มันก็ปนๆกันอยู่ในนั้นแหละไอ้คนที่ทำความชั่วตอนนี้ไปฆ่าเขาตาย นะหรือว่าไปเบียดเบียนคดโกง ที่ดินเขาอะไรเขา มันก็คงจะตกนรกอยู่ในใจนั่นนะตอนเนี้ย มันก็คงจะติดคุกอยู่ในใจมันจะมันคงไม่กล้าเจอหน้าใครบางคน มันก็เหมือนกับเอาลูกกรง มากั้นตัวเองไว้ระหว่างคนบางคน ก็เหมือนกับติดคุกอยู่ไกลๆแล้วเราก็รู้ไหมว่าเขานอนหลับไหม แล้วรู้ไหมว่าในฝันของเขามันเป็นฝันดีหรือฝันร้าย แล้วรู้ไหมว่าในทุกการเคี้ยวอาหารของเขาเนี่ย มันเคี้ยวแบบมีความสุขหรือว่าเคี้ยวไปแล้วแวงไป ทุกทุกๆการนั่งรถของเขา ทุกๆการขึ้นเครื่องบินของเขาเนี่ยเขาระแวงไหมว่าผลกรรมมันจะมาตอนนี้ เขาอาจจะออกไป เล่นน้ำฝน ไม่สนุกเท่ากับเราก็ได้ เพราะมันกลัวฟ้าจะผ่า กลัวฟ้าจะผ่า ผ่าตัวตัวเองตาย เราก็ไม่รู้อีกโยมว่า เขาได้ทำกรรมชั่วไว้เนี่ยผลกรรมทางใจเนี่ยมันมาก่อน แต่ผลกรรมทางกายคือเขาก็อาจจะมีกรรมดีผสมอยู่มันเหมือนกับรสชาติอาหารที่อยู่ในในอาหารในบาตรเนี่ย มันก็ผสมผสมอยู่แต่มันไม่ใช่ว่ามันไม่มี มันมีของมันอยู่อย่างนั้นแหละ มันสมเหตุสมผลของเขาอยู่เพียงแต่เรายังไม่ทันจะได้เห็น หรือว่าถ้าเรามีจังหวะที่จะได้เห็นขึ้นมา แล้วมันจะได้อะไร โยมเขาบอกได้ความสะใจ โอ้ไอ้ความสะใจนี่แหละมันเป็นเรื่องน่ากลัว ความสะใจเนี่ยเป็นเรื่องน่ากลัวตรงที่ว่า สะใจแล้วยังไงต่อมันก็เป็นความสะใจก็คือ มันก็เป็นสภาวะใจที่มันอยู่ในกลุ่มโทสะเหมือนกันนะ กลุ่มโทสะคือกลุ่มความโกรธ และเมื่อสะใจแล้ว ผลกรรมชั่วของเขาเนี่ย กำลังถูกทยอยใช้ใกล้จะหมดไป แต่กรรมชั่วในใจของเราเนี่ยมันได้มาปฏิสนธิในใจเราแล้วนะ มันได้มาก่อตัว มันส่งเชื้อ ดี เอ็น เอ มาถึงเราแล้วกลายเป็น เราไปสะใจก็ไปร่วมกรรมกับเขามันเป็นเรื่องของเขาแต่มันมันมาโผล่ที่เราได้ยังไง <laughs> ทุกอย่างมีความสมเหตุสมผลอยู่นะเราก็ เสพข่าวดูข่าวอะไรไปก็ธรรมดา เราก็ อืม ก็ฝากเป็นข้อคิดนะโยมนะเช้านี้ว่า ทุกอย่างนั้น มีจังหวะเวลาที่เขาจะให้ผลของเขากฎแห่งกรรมยังไงก็ยุติธรรมเสมอ เป็นอื่นไปไม่ได้ แต่กว่ากรรมจะแสดงผลบางทีเราก็ไม่ทันได้เห็น มันเหมือนกับเราดูหนังบางเรื่องนะโยมบางคนดูหนังบางเรื่องแล้วก็บอกแหมดูไม่จบก็เน็ตมันหมด เน็ตโยมมันหมดมาดูไม่จบแต่มันไม่ใช่ว่ามันไม่จบนะมันจบเพียงแต่เราไม่ทันได้เห็น มันมันไม่ต้องดูจบก็ได้หนังบางเรื่องเดาตอนจบได้ยังไงพระเอกก็รอด <laughs> นะ ยังไงพระเอกก็รอด <coughs> ตัวโกงมันอาจจะดูร่ำรวยมีความสุขแต่ตัวโกงมันก็ระแวง อยู่ตลอดเวลา งั้นวันนี้จะเสพข่าวอะไรดูข่าวอะไรหรือไปทำงานร่วมกันกับใครก็ขอให้นึกอยู่เสมอเถิดนะวันนี้ว่า กฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอ อย่าไปสะใจในผลกรรมของใคร เขาทำเขาก็ได้รับของเขาแต่ถ้าเราไปร่วมกรรมกับเขาเมื่อไหร่อันเนี้ย มันก็จะเป็นกรรมของเราเป็นวิบากของเราที่เราจะต้อง ร่วมรับกับเขามันไม่ใช่ร่วมรับกับเขาแต่เราไปก่อก่อกรรมตัวใหม่ขึ้นมา นะไม่ต้องไปเห็นกรรมของใครไม่ต้องไปสะใจในกรรมของใคร นะสะใจในความในกรรมดีของใครก็แล้วกัน นะเห็นใครก็ทำความดีมากมันสะใจจริงๆดีจริงๆไอ้คนนี้ นะเห็นคนบางคนเกิดมาด้วยความขยันหมั่นเพียรแม่มันสะใจกับไอ้ความขยันของคนคนนี้จริงๆมันแจ๋วมากเลยไอ้คนคนนี้ นะมันสะใจกับไอ้ความสวยของคนคนนี้จริงๆมันเกิดมาได้สวยมันนางฟ้าจริงๆอืม ไอ้คงรักษาศีลไว้ดีเป็นคนใจเย็นสุดยอดลูกนี่ สะใจกับไอ้ความสวยของมัน สะใจกับไอ้ความรวยของแม่มันรวยได้สะใจจริงๆนะรวยแบบไม่บรรยะบรรยังรวยแบบไม่มีวันหยุดราชการรวยแบบ นะ อะไรอะแล้วแต่จะคิดคำขึ้นมารวยแบบมหาศาลรวย มึงรวยไม่มองหน้ามองหลัง มันรวยอะไรขนาดนั้น สะใจในความรวยของแกนี่แกคงให้ทานไว้ดี นะบริจาคทานด้วยความฉลาดไว้อืมนี่แหละ เนี่ย สะใจในบุญของเขา ดีกว่าสะใจมึงฆ่าเขาตายดีและสมน้ำหน้ามึงได้ติดคุก ติดยันตายขอให้มันถูกประหารชีวิตนี่ สะใจแบบนี้ก็ไม่ดี นะไปร่วมเป็นอกุศลกรรมกับเขานะ วันนี้ญาติโยมทุกท่านเนาะเดี๋ยวได้เวลาฉันเช้าละ เดี๋ยววันนี้พระอาจารย์จะไปโรงพยาบาลตราด เมื่อวานสั่งโยม สั่งโยมบ้านขนมไทยลักษมี โยมน้องเย็นโยมน้องเล็กช่วยกัน ให้ช่วยกันทำขนมบอกว่า เดี๋ยววันนี้ เอาขนมสวยๆไปให้กำลังใจเจ้าหน้าที่พยาบาลหน่อย ตอนนี้เจ้าหน้าที่พยาบาลก็ถูกวิจารณ์กันยับเยินไปหมดแต่มันก็มีจริงแหละเจ้าหน้าที่พยาบาลที่อารมณ์เสีย นะ ใครจะรู้บ้างอะกว่าจะมาเจอคนไข้ได้ก็ผ่านอะไรมาบ้าง แล้วคนไข้ก็ไปอารมณ์เสียใส่พยาบาลก็ใครจะรู้แล้วว่าคนไข้ญาติคนไข้ผ่านอะไรมาบ้างกว่าจะมาเจอพยาบาล วันนี้ก็จะไปให้กำลังใจทั้งสองฝ่ายมันมันไม่ควรมีใครผิดใครถูกมันมันมีแค่ว่าสติเราเหลือน้อย เราไปเติมสติกันดีกว่า นะเรากลับมาเริ่มต้นใหม่ อะไรที่มันล้มไปแล้วก็จับมันตั้งขึ้นมาใหม่ถ้ารากมันยังไม่ขาดเดี๋ยวมันก็งอกใหม่ เริ่มต้นใหม่ด้วยต้นเก่านั่นแหละ วันนี้สั่งทำขนม หนึ่งพัน สองพัน กว่าชิ้นนะเจ้าหน้าที่พยาบาลมีอยู่ หนึ่งพัน ประมาณเกือบ หนึ่งพันหนึ่งร้อย คนที่โรงพยาบาลตราด นะก็จะไปให้กำลังใจพยาบาลเป็นภาพเป็นภาพเพื่อให้กำลังใจพยาบาลทั่วประเทศ นะ เพื่อเป็นตัวแทนว่า ขอเป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่พยาบาลทั่วประเทศและเป็นกำลังใจให้กับผู้ป่วยทั่วประเทศเป็นกำลังใจให้กับญาติผู้ป่วยทั่วประเทศ นะเหตุการณ์ของการ นะประทุษร้ายพยาบาล ถ้าจะบอกว่าใครผิดใครถูกมัน มันบอกไม่ได้ไม่ชัดว่าใครผิดใครถูกจริงจังอะไรอะนะแต่คือถ้าโดยกฎหมายแล้วคนที่ลงมือยังไงก็ผิด นะแต่คนที่อารมณ์เสียใส่กันมันจะผิดโดยวาจาผิดโดยอารมณ์มันก็คือผิดแต่น้ำหนักของการผิดมันก็มีความต่างกัน แต่เราก็ลืมเรื่องเหล่านั้นก่อนก็ได้แล้วก็มาเริ่มต้นกันใหม่ยอมรับว่าต่างคนก็ต่างผิด แต่จะผิดมากผิดน้อยนี่ก็ว่ากันตามกฎหมายไปแต่ต่างคนก็ต่างผิดงั้นเรามาเติมสติ นะเราจะไม่ระเบิดอารมณ์ใส่กันอันนี้ก็น่าจะดีนะในมุมนี้ เนาะเดี๋ยว วันนี้พระอาจารย์ยังอยู่ที่วัดที่ ห่างจากตัวเมืองมาแปดสิบกิโลนะเดี๋ยวฉันเช้าเสร็จเจ็ดโมงครึ่งก็นั่งรถเข้าตัวเมือง นะแล้วก็จะไปที่โรงพยาบาล ขนมสวยๆโยมขนมสวยๆทำเป็นดอกไม้ทำเป็นรูปดอกไม้แล้วก็แปะสติกเกอร์ข้างๆว่า พระรู้นะ พระรู้นะว่าโยมมึน พระรู้นะว่าโยมเหนื่อย แค่แวะมาให้กำลังใจเฉยๆนะ แล้วก็อีกกล่องหนึ่งอีกอีกสติกเกอร์หนึ่งก็เป็นประมาณว่า อืม รู้ว่าเหนื่อย อะไรประมาณนี้แหละก็คือเป็นคำให้กำลังใจ นะเป็นขนมสองชิ้นที่อยู่ในในกล่องในกล่องใสๆกล่องหนึ่ง นะแจกทุกคนคนละ คนละสองดอก สองดอกไม้ที่เป็นขนม อนุโมทนาบุญ วันนี้ สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนสีริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพะลัง ขอให้โชคดีมีความสุขด้วยกันทุกทุกคน นะอะไรที่ยังไม่ได้สมดังใจก็ดังสมดังใจสักทีวันนี้เนาะ หายจนสักทีหายป่วยสักที <laughs> หายทะเลาะกันสักที อืมอะไรที่ดีๆก็ทำกันไปเดี๋ยวเวลามันเหลือน้อยลงมาทุกวันทุกวันแล้ว เนาะเวลามันเหลือน้อยลงทุกวันทุกวัน นะเนาะมีอะไรก็ให้อภัยกันไป มันอาจจะเป็นแค่คำเขียนก็ได้นะ อะไรนะ มัวแต่ให้อภัย แล้วเมื่อไรจะได้แก้แค้น <laughs> อ้าวมันก็ต้องแก้แค้นที่คนเราอะใช่ไหมมันต้องแก้แค้น เออมันต้องแก้แค้น แค้นมันมีแก้มันออกซะ นะมันเหมือนเชือกไปมัดปมไว้แบบเนี้ย อ่ะ แก้แค้นแก้ปมออกถ้ามันมีแค้นปมแค้นอยู่ในใจแก้ปมออก ถอยออกไปจุดเดิมเห็นไหมเมื่อวานหมาที่เดินถอยขึ้นจากอ่างจาก อ่างน้ำนั่นแหละ มันถอยออกไปจุดเดิมที่มันลงมา อ่ะวันนี้แค่นี้นะอนุโมทนาสาธุ เห็นคลิปนี้แล้วได้ข้อคิดดีมากๆเลย หมาเขาตกลงไปในบ่ออะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็พยายามจะตะเกียกตะกายขึ้นให้ได้เลย เดี๋ยวโยมลองดูนะพยายามจะไปข้างหน้าจะไปข้างหน้าก็ขึ้นไม่ได้เพราะพื้นมันลื่นแต่ปรากฏว่า คงจะเจออะไรสักอย่างหนึ่งสะกิดใจรู้สึกว่าเอ๊ะไปข้างหน้าไม่ได้ไหนลองถอยข้างหลังสิ พอถอยปรากฏว่าค่อยๆขึ้นได้ทีละน้อยทีละน้อย การเปลี่ยนวิธีคิดบางทีปัญหาที่โยมเจอตอนเช้าวันนี้ บ่ายวันนี้โยมจะต้องไปทำงานต่อ ปัญหาบางอย่างมันอาจจะต้องใช้วิธีแบบนี้ก็ได้นะ ย้อนกลับไปหาจุดที่เราตกลงมาไม่แน่มันอาจจะนำพาไปสู่การแก้ปัญหา ได้อย่างถูกต้องและจริงๆก็ได้ขอเจริญพรเป็นข้อคิดกับคลิปนี้